ได้คนละ700แล้ว ปัก เอิบ เอิบ ปัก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  ปักเอา วัดป่าเศร้า วัดป่าเศร้า โอ้โห สุดๆ เสียบรักวังเจ้า รักวังเจ้าเดินชนเดินชนรักวังเจ้าเดินชนตากกับลำพูน น้ำเงินมีอาชีพ1,000ผู้ใหญ่อานนท์กับพลอยคนละ100แล้วขาด100แล้วขาดข้างละ100จะได้ข้างละ1,000เออเพิบเพิบเพิบเอาขาดอีกข้างละ100ขาดอีกข้างละ100เอาเข้าไปปากรักวังเจ้ารักวังเจ้ารักวังเจ้าก้านคออายา อายา ผู้ใหญ่บ้านบอกให้เลย ต่อไม่เจ็บโอ้ขอบคุณมากครับโอ้เอามารับคนละพันก่อนเลย โอ้โห โอ้ สุดๆเอาเดี๋ยวรับไปใส่ก่อนคนละพัน